สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง WizTech นะครับ ก็ช่องเราก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับเราจะทำคลิป สอนเกี่ยวกับการใช้พวก Docker Kubernetes แล้วก็พวกเครื่องมือต่างๆนะครับสำหรับคน IT เรามี YouTube นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาช่องของเรานะครับ ก็ไปที่ search ได้เลยนะครับ Git นะครับ แล้วก็ WizTech อย่างนี้นะครับ Enter ไป ก็จะอยู่ ลำดับแรกเลยนะครับ อันแรกนี้ก็จะเป็น Git Repository ของเรานะครับ ก็คือเป็นตัวอย่าง โค้ดง่ายๆนะครับ ที่เรา แสดงใน วิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปทดลองเล่นกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คราวที่แล้วที่เราทำไปนะฮะเรื่องแนะนำการใช้ Git นะครับ เข้ามาดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มีการอัพคำสั่งนะครับที่ใช้ในตัวคลิป ก็สำหรับใครสนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองเล่นกันได้นะครับ ก็สามารถที่จะ follow ตาม step ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะดู ยังไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ ก็กดตามนี้นะครับ ก็จะไปที่ช่องของเรา ตอนนี้ก็ยังมีคลิปไม่มากนะครับ ก็มีแค่ 3-4 คลิปก็ รอดูผลตอบรับจาก น้องเพื่อนๆ หรือน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าคิดว่าช่องเรามีประโยชน์ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ มีคำถามข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมา ต่อจากเรื่องของ Git นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ ตอนที่เราทำ Git เนี่ยนะครับ มันจะมีpain point อยู่อันหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราสั่ง git commit เนี่ยเราจะต้อง key user ID แล้วก็ password ทุกครั้ง ซึ่งเจ้าตัว password เนี่ยมันก็จะเป็น Git token นะครับยาวๆ ซึ่งก็จะยากต่อการจำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกในการใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะใช้ SSH นะครับ ซึ่งจะมีข้อดีก็คือว่าการใช้งานก็จะสะดวกสบายกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่เราทำมันก็จะไม่ถาม password นะครับ อันนี้เราก็จะต้องมีการ set up นิดหน่อยนะครับ กลับมาดูที่ ตัวอย่างโค้ดของเรานะครับ ก็อยู่ใต้นี้นะครับ git status ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะจากคราวที่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรอ๋อมี เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้น พอดีเจออันนี้มานิดนึงนะฮะแนะนำซึ่งคิดว่าดีและมีประโยชน์นะครับ เจ้าหน้า Git เนี่ยนะครับเขาจะมี status ให้เราดูด้วยครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมาก ๆ เลยก็คือเข้าไปตรง Insight นี่นะครับ แล้วก็ ตรง Network นะครับ Network นี่ครับให้ดูในกราฟเนี่ยเขาก็จะทำเป็น รูปนะครับ ซึ่งจะแสดง ขั้นตอนตอนที่เราทำมานะครับ อย่างเช่นจุดนี้เราจะเห็นว่านี่คือการ commit ครั้งแรกของเรานะครับที่ main line นะครับ เส้นบนสีขาวบนสุดก็คือเป็น main line นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งที่เรา commit ครั้งที่2นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเรามีการสร้าง branch แล้วนะครับ เราก็จะ สร้าง branch ออกมานะครับ เป็น ชื่อ dev branch นะครับ แล้วก็จุดนี้คือจุดที่เรา commit ครั้งแรกของ branch dev นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น commit ครั้งที่ 2 ของ branch นะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการทำ pull request นะ อันนี้ก็คือจุดเด่นเลยนะครับของการใช้ Git ก็คือเราจะไม่มีการ edit ที่ตัว main line นะครับ เราจะทำอะไรเวลาเราแก้ไขอะไรเนี่ยเราก็จะทำเป็น branch ออกมา แล้วก็แก้ไขที่ branch พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงจะทำการ pull request เพื่อที่จะ merge กลับไปที่ตัว main line นะครับอันนี้เราก็ merge pull request เข้าไปแล้วนะครับนี่จุดที่ 1 นะครับ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ผม add ไฟล์เพิ่มไปเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเจ้าตัวเว็บไซต์ GitHub เนี่ยก็ทำให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ โอเคขอกลับมาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เนี่ยนะครับ วิธีการที่เราจะใช้ authentication โดยใช้ Secure She'll SSH เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการ set up ก่อนนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้ตรงโปรไฟล์ของเรานี่นะครับ ไปที่ setting นะครับ ไปที่ setting แล้วก็มาที่ด้านซ้ายมือนะฮะที่เขาเขียนว่า SSH and PGP key นะครับ กดเข้าไป นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยมีการทำไปแล้วนะครับ มีการทำไปแล้วตอนนี้วิธีการทำเนี่ยมันจะมีอยู่ 3-4 ขั้นตอนนะครับ ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันแรกก็คือเราจะต้องตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีการ generate SSH key ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการ generate key pair นะครับ ก็คือจะประกอบด้วย private key กับ public key นะครับ หลังจากที่ generate แล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้า key ทั้งคู่เนี่ยก็คือว่าถือว่าเป็น key เฉพาะของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับอย่าให้หายทำการ backup อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าหายเนี่ยเราจะต้อง gen ใหม่นะครับ อันแรกก็คือพอเราต้องทำการ generate key pair SSH key ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอา public key ของเราเนี่ยมา add ไว้ในที่เว็บไซต์ GitHub นะครับนึกออกไหมฮะก็คือว่า เรา generate เป็น key คู่ขึ้นมานะครับ ประกอบด้วย private key กับ public key นะครับ แล้วเราก็เอา public key เนี่ยมาใส่ไว้ที่ GitHub นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทำการทดสอบว่ามีการ connect ได้เรียบร้อยไหมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มแรกเราจะต้องมีการ gen key ก่อนนะครับ gen key ก็ตรงนี้เขาก็จะมีแนะนำว่าโอเค ถ้าเป็น Mac ทำยังไงนะครับ เป็น Windows ทำยังไง เป็น Linux ทำยังไง อย่างเครื่องผมนี่เป็น Linux ผมก็จะใช้ กดมาตรงนี้นะครับ คำสั่งก็คือคำสั่งนี้นะครับ ssh keygen นะครับลบ t นะครับลบ t ก็จะเป็นการบอกชนิดของอัลกอริทึมนะครับ แล้วก็ลบ c แล้วก็ตามด้วย email address ของเรานะครับสำหรับบางคนนะครับที่ใช้อาจจะใช้ Linux เวอร์ชันเก่านะครับ หรือ Linux บางเวอร์ชันที่ยังไม่ support ed 25519 นะครับ ก็สามารถที่จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็คือลบ t นะครับ แต่ type เป็น RSA ก็มานี้มาเลย โอเค เราก็แก้เป็นอีเมลเรานะครับ อีเมลเรา โอเคครับ ก็มาไม่หมดนะครับ มันก็จะถามว่าเราต้องการจะเก็บ key pair เนี่ยไว้ที่ไหนแล้วก็ชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็น home directory ของเรานะครับ แล้วก็ภายใต้ home directory เนี่ยมันจะสร้าง sub directory ที่ขึ้นต้นด้วยจุดนะครับ จุด ssh นะครับ แล้วก็อันนี้ชื่อไฟล์ อย่างของผมนี่ก็คือใช้ชื่อนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ enter ไปใช้ชื่อ default นะครับ แล้วก็มันจะถามต่อว่า โอเค เราจะให้มีการจะใส่ password ไหม เราไม่ใส่นะครับ ก็เป็น blank ไป โอเค คราวนี้มาดูว่าสิ่งที่มัน generate เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะเอาไปเก็บไว้ที่ directory จุด s ที่ home นะครับ ตัวหนอนนี่คือ home นะครับ แล้วก็จุด ssh ก็คือ 2 ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์แรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น private key นะครับ ส่วน .pub ก็คือ public key นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้จริงก็คือตัวล่างนะครับ ตัวล่าง อันนี้ก็คือ key file ของผมนะครับ ที่จะใช้จริงนะครับ โอเค นั่นคือการ gen key พอเราได้ key เสร็จแล้วนะครับ ขั้นที่2ก็คือเราจะต้องเอาไอ้ตัวเจ้าตัว public key เนี่ยนะครับ มาใส่ไว้ที่หน้านี้นะครับ ก็คือกลับไปที่หน้าตรง setting ของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึง โอเค ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ ถ้าคนยังไม่เคยทำเนี่ย ตรงนี้มันจะว่างๆอยู่นะครับ มันจะว่างๆอยู่ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ เช่น my GitHub key อันนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องเอาตั้งให้สื่อความหมายนะครับ เราจะได้รู้นะครับ แล้วก็ใส่ key ลงไปนะครับ อันนี้ผมจะให้ดู key นะครับ เจ้า key เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อย่างของผมเนี่ยเป็น key จริงของผมเลย แต่ว่าผมไปตัดให้มันสั้นลงนะครับ ของจริงเนี่ยมันจะยาวมากนะครับ ยาวยาวยาว อันนี้ผมทำให้ไปดูเป็นตัวอย่างก็คือผมจะตัดแล้วก็มีการแก้ไขอะไรบางส่วนนะครับ ก็คือเราก็ก๊อป key นี้นะครับ key นี้นะครับก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ ในไฟล์ .pub นะครับ .pub .pub ก๊อปมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับแต่ของผมไม่ใช่ key จริง เพราะนั้นผมจะไม่ save นะครับ ผมทำไปแล้ว ก็คือมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็มา step ถัดไป ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ test นะครับ test นะครับถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยเราก็จะ test นะครับ ก็มา ด้วย command นี้ ssh -t นะครับ แล้วก็ git@github.com ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยมันก็จะ test ผ่านแบบนี้ก็คือจะเห็นว่าตอนนี้เราจากเครื่องของเราเนี่ยเราสามารถที่จะ authenticate นะครับ โดยใช้ SSH เข้าไปที่เว็บไซต์ github.com ได้นะครับ โดยไม่ต้อง key password อะไรเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็กลับมาที่ repository ของเรานะครับ ก็คือหน้า GitHub นะครับ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ โค้ดนี่นะครับ ก็กดลงจะเห็นว่าเดิมเนี่ยเราใช้เป็น connection แบบ HTTPS นะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ละ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบ SSH นะครับเราต้อง แล้วก็ก๊อปตัวนี้มาก๊อปไว้นะครับก๊อปไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมาที่ directory ตรงที่ Sourcecode เราอยู่นะครับ ls ไปจะเห็นว่ามันมีไฟล์แบบนี้ แต่ว่ามันใต้นี้เนี่ยมันจะมีไฟล์ที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็คือไฟล์ที่ขึ้นต้นด้วยจุดนะครับ เราต้อง ls -la มันก็จะเห็นว่ามี directory ชื่อ git นะครับ แล้วก็แก้ไขมัน ในนี้เนี่ยมันจะมีไฟล์ที่ชื่อ config นะครับ อันนี้เป็น connection URL ซึ่งแต่เดิมเป็น HTTPS เราก็แก้ไขมัน นี่นะครับ แค่นี้แล้วเราก็เซฟนะครับ หลังจากนั้นคราวนี้เราลองสร้างไฟล์ใหม่ดู โอเค หลังจากนี้เราก็จะทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ซึ่งไฟล์นี้เนี่ยผมได้มีการเตรียมไว้แล้วก็ก๊อปมานะครับ ก๊อปมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ git status ดู ก็จะเห็นว่ามีไฟล์ใหม่นะครับ git status อยู่ เราก็ต้องทำการเหมือนที่ แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ git add ไฟล์นี้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาต้องการที่จะเอาขึ้นเก็บไปยัง github.com นะครับ เราก็ new file ไปนะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ git commit add new file with k นะครับ เรียบร้อย คราวนี้เราจะ git push จำได้ไหมครับ แต่เดิมเนี่ยทุกครั้งที่เรา git push เนี่ย มันจะต้องมีการถาม user ID password นะครับ แล้วเราก็จะต้องมาคีย์อยู่ ซึ่งก็จะอาจจะจุกจิกรำคาญใจหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้จะไม่เป็นแล้ว เรา git push มันจะ push ขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะใช้งานได้สะดวกสบาย นะครับ แล้วก็ประหยัดเวลา ลองดูนะครับ สิ่งที่เรา push ขึ้นมา reload นะครับ ก็คือไฟล์นี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือคิดว่าจะไว้แค่นี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ จะลองทำตามก็อย่าลืมนะครับ มาที่ GitHub นะครับ ของช่องนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ